สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สนุกกะสิไปบิ๊กซีเนาะรถกอล์ฟสนุกกะซ้อมแล้วแหละพี่น้องสนุกจะถ่ายภาพบรรยากาศหมู่บ้านที่สนุกให้อยู่เออที่สนุกอยู่เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปไปพี่น้องปิดประตูก่อน ไปนำกันเดี๋ยวสิไปขึ้นรถกอล์ฟพี่น้องเอ้ยนกเป็นคนขับเพราะว่าสนุกขับบ่ได้เพราะสนุกสิถือกล้องหั้นนะพี่น้อง นี่พี่น้องรถกอล์ฟ <laughs> รถกอล์ฟคู่ใจสนุกที่สนุกขับไปตลาด แต่ละเทื่อเพิ่งซ้อมแล้วพี่น้องนี่ ไปกับแม่ยายนกคือเก่าแม่ยายนกเราบ่สบายพี่น้อง อุ้ย เปิดได้หน่อยครับ ขอบคุณครับ นี่ถ่ายบรรยากาศถ่ายบรรยากาศนี่พี่น้อง ทางออกหมู่บ้านสนุกนี่ บรรยากาศดีป่ะพี่น้อง วู้ <laughs> อาจจะคู่คาจักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะเนื่องจากว่า ขับรถนะ เออ นี่ ก็เป็นเวลา <coughs> จักโมงแล้วเนี่ย เป็นเวลาสิบโมงพี่น้องสิสิบเอ็ดโมงละ ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ นะคะบรรยากาศพี่น้อง อ่ารถกอล์ฟหมู่บ้านนะพี่น้อง นี่แต่ละซอกแต่ละซอยพี่น้อง ทางหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นเจ้าเป็นเครือข่ายเดียวกันนี่แหละพี่น้องแต่ว่าชื่อมันจะคนละชื่อเนาะ นี่พี่น้องสวนสาธารณะที่ว่าสนุกกับเอิ้นนกอเมอมักมาเล่นเนาะ นี่ปกติจะถ่ายให้เบิ่งแค่บ่ที่ถ่ายรูปแต่นี้มันจะเป็นแบบมุมกว้างเลยเนาะถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เป็นจะได้พี่น้องหมู่บ้านที่สนุกอยู่เป็นตาม่วนบ่นี่อันนี้จะเป็นเซเว่น เซเว่นหมู่บ้านพี่น้อง แล้วก็เป็นทางหน้าที่เขาจะไปบิ๊กซีเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องนี่ก็จะเป็นอีกเครือข่ายหนึ่งแต่ก็เป็นเจ้าของเดียวกันเนาะขออนุญาตถ่ายเด้อ แต่บ่เห็นป้ายชื่อหมู่บ้านเพิ่นดอก บ่บอกดอกให้พี่น้องเบิ่งเอาเอง นี่พี่น้อง หมู่บ้านคนมีเงินพี่น้องเฮาก็ได้แต่เป็นผู้อาศัย <laughs> อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวประจำหมู่บ้านพี่น้อง นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงดำ เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งผู้บ่าวรออปอภพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องแดดดีมื้อนี้แดดดีฮ้อนดีเนาะนี่อยากเห็นแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายพี่น้องเพื่อที่จะเอารถก๊อฟไปจอดไว้ที่ทางออกหน้าหมู่บ้านแล้วเราก็จะย่างไปบิ๊กซีเนาะนี่ขอให้พี่รปภเปิดให้เปิดให้หน่อยครับ <laughs> นี่หล่อไหมหล่อไหมไม่เห็นหน้าเลยเนาะนี่ก็จะเป็นยาวไปเลยอ่าพี่น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นุชดาวสาวเมืองคงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ว่าสนุชได้เอามาฝากซอยในหมู่บ้านสนุชเนาะมันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเจ้าของเดียวกันแหละพี่น้องแต่มันคนอาจจะแบบว่าเออธุรกิจครอบครัวเสียแต่คนละแบบเอ้ยน้องสิเนาะเขาก็บ่นของเขาดอก